ผัวฝรั่งแก่ไม่มีอารมณ์กับเราคิดว่าหมดสภาพ ไม่ยุ่งกันมาเป็นสิบปีพี่น้องคะชีวิตอยู่ยี่รวมทั้งหมดยี่สิบห้าปีไปติดปล่อยให้ไปอยู่กับผู้หญิงสองปีกลับมารักษาตัวกับพี่อยู่หนึ่งปีมาเสียเมื่อปีพศสองพันยี่สิบสามนี้เยจ๋าเอ้ยพี่ฝากเรื่องราวนะมาเล่าสู่กันฟังหน่อยเนาะสวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะวันนี้ก็ได้เรื่องราวจากคุณพี่นะคะเขียนมาแบบยาวๆเลยว่าผัวฝรั่งที่ไม่มีอารมณ์กับเราใช่ว่าจะไม่มีไม่นอกใจเมียนะพี่น้องคะวันนี้ก็มึนๆเพิ่งอาบน้ำเคลียร์ตัวเองลงมาเมื่อกี้นะรีบมาทำวิดีโอไว้ปล่อยพรุ่งนี้เช้าเนาะเรื่องราวพี่น้องเอ่อกำลังส่งเข้ามาก็เยอะมากช่วงนี้สองวันมานี่ยายจ๋างอมๆนะคะเอาจริงไม่มีอารมณ์พูดมันก็ไม่มีแรงส่งนะทุกคนมาเริ่มกันเลยนะคะผัวฝรั่งฝรั่งไม่มีอารมณ์กับเราใช่ว่าจะไม่นอกใจเรายายจ๋าเฮ้ยเคยเป็นไหมพี่อยู่กับสามีกันมานะคะเออสิบปีแล้วที่ไม่ได้ยุ่งกันเนาะอันนี้ท้ายๆนะคะสิบปีแล้วที่ไม่ได้ยุ่งกันอืมแต่ก็รักกันดีนะหอมแก้มกันกอดกันนะคะจุ๊บกันเฮ้ยพูดเรื่องนี้เหมือนตัวเองเลย <laughs> นอนด้วยกันปกติแต่ว่าเรื่องบนเตียงเราไม่มีแล้วเราก็ไม่เล่าหรือนะคะอืมก็ปล่อยเนาะเพราะสามีพี่ก็อายุมากขึ้นด้วยคิดว่าแกคงไม่มีอะไรแล้วแต่ไม่คิดไม่ฝันว่าไปเมืองไทยเนาะแล้วแอบไปหาผู้หญิงใหม่แหมนะไปนวดนะไอเราก็ไม่ได้คิดอะไรแกแล้วเนาะปล่อยไปแล้วก็อยู่กันมานานสิบปีแล้วเราก็อยู่กันเหมือนเพื่อนอืมดูแลกันจุ๊บกันหอมกันดูแลกันนอนด้วยกันจับมือกันนะคะเป็นเรื่องแบบนี้ก็ไม่คิดว่าจะอ่ามีนะคะเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอืมพี่ก็ปล่อยเข้าไปเองแหละนะความสบายใจเราก็ไปทางเขาก็ไปทางอ่าคิดว่าแกไม่มีปัญญานะคะเพราะเขาไม่มีอะไรกับเรา แล้วจะไม่มีปัญหากับคนอื่นเนาะที่ไหนได้เราคิดผิด ไปเที่ยวกลับมานะคะติดใจนิสัยเปลี่ยนหงุดหงิดอยากกลับไปเมืองไทยอีกครั้งก็ทะเลาะกันกับเราก็เลยถามว่าทำไมถึงอยากไปเมืองไทยฉันชอบไปเที่ยวเมืองไทยฉันมีความสุขฉันแจ่มใสฉันรู้สึกดีมากแรกๆเขาก็พูดแบบนี้เราก็แปลกฝรั่งแก่มาเล่นโทรศัพท์แอบคุยตลอดพอเราถามก็ว่าไม่มีอะไรล็อกหน้าจอโทรศัพท์ด้วยเราถามว่าซ่อนอะไรไว้เออก็ไม่มีอะไรนะคะเขาก็พูดแค่นั้นเราก็เลยแอบคอยดูอยู่อาการของเขา ปีนี้เริ่มหงุดหงิด อยากแยกห้องนอน บอกรำคาญเมียนะคะไม่เป็นส่วนตัวพะนะยายจ๋าเอ๋ยคิดดูนะคะสิบปีโอเคไม่ได้ยุ่งกัน แต่ก็ไม่เคยมีคำพูดแบบนี้หลังจากกลับเมืองไทยมากลับมีแววว่าหงุดหงิดรำคาญอยากมีที่ส่วนตัวเฮ้ยมันแปลกอยู่นะอยู่กันมายี่สิบสองปีแล้วเนาะอืมไม่เคยเป็นแบบนี้เราก็ปล่อย ทีนี้ไปแอบฟังที่ไหนได้คุยกับสาวเมืองไทยนะตอนไปเที่ยวครั้งที่แล้วไปเจอสาวนวดส่งเงินให้ใช้ ป่าค้าป่าขาว่าซั่นเราก็เลยแอบอัดวิดีโอแกคงคิดว่าเรานอนแล้วเพราะมันตีหนึ่งแล้วคุยจ้อยๆแต่ไม่ได้ยินเสียงผู้หญิงหรอกแต่เราก็ไม่พูดอะไร ตื่นเช้ามาคุยปกติก็เลยถามแกว่า อ่าเนี่ยฉันมีนัดกับหมอ ลูกบอกว่ามาอาทิตย์หน้าเธอไปส่งฉันได้ไหมเขาบอกว่าโอเคโอเคฉันก็เอาเบอร์โทรศัพท์ อ่าหมอให้ให้เบอร์โทรศัพท์เธอให้หมอนะเพราะว่าโทรศัพท์ฉันอะตกน้ำและอีกอย่างนึงฉันก็พูดภาษาหมอไม่เข้าใจเขาก็บอกว่าโอเคโอเคทีนี้วันนั้นโทรศัพท์หมอนะคะ โทรศัพท์หมอเนาะโทรมาแกก็รับสายแล้วเดินเอาโทรศัพท์มาให้เราแล้วแกก็เดินหายไปคงไม่คิดว่าเราจะคุยกับหมอเสร็จ แล้วก็กดเข้าไปดูไอที่เขาคุยกันไว้ป้าดส่งเงินให้ผู้หญิงแหม เราก็แคปถ่ายเอาไว้เพื่อ เอาไว้โต้อืมแล้วเราก็เอาโทรศัพท์ไปคืนให้กับแกแกก็ไม่ว่าอะไรแกคงคิดว่าเราไม่ได้ดู ทีนี้ปล่อยมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ความรู้สึกฝรั่งมันหมดใจมันรักคนอื่นมันอยาก เอ่อเอาผู้หญิงคนอื่นขึ้นมาแต่มันก็ติดที่เราอารมณ์เขาก็เริ่มหงุดหงิดพานอืมทำอะไรก็ไม่อร่อยเขาบอกว่าฉันจะไปเที่ยวเมืองไทยนะเธอไม่ต้องไปเฝ้าบ้านแล้วช่วงนี้เธอก็รักษาสุขภาพด้วยเป็นข้ออ้างนะคะเราก็เลยบอกว่าเธอ รอฉันสักหน่อยสิฉันไปด้วยเออไม่ไม่อืมฉันไม่รอฉันไม่เอ้ยเธอฉันไม่ได้ทำงานฉันเบื่อฉันจะไปไหนก็ปล่อยฉันแต่เธอต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะฉันไปแค่สองอาทิตย์เดี๋ยวก็กลับมาว่าสั้นฝรั่งเท่าวานะคะทะเลาะกันเลยทีนี้เราก็เลยพูดขึ้น ว่าเธออยากไปหาผู้หญิงคนนั้นเหรอเขาบอกว่าเธอพูดอะไร ฉันเห็นแล้วในโทรศัพท์ของเธอฉันถ่ายไว้หมดแล้ว วันที่หมอโทรศัพท์มาให้เอ่อเธอให้ฉันน่ะ เสียมารยาทว่าฉันโมโหใส่เมียนะคะว่าดูโทรศัพท์ของเขาเนาะ เป็นเหมือนโวยวายเราก็เลยบอกว่าเธอคิดจะเอาผู้หญิงใหม่มาเหรอแล้วฉันล่ะฝรั่งบอกว่าก็อยู่ไปดิ เธอก็อยู่ที่นี่ได้แล้วฉันไม่ได้พูดเลยว่าจะเอาเขามาฉันแค่คิดว่าจะไปอยู่ เมืองไทยจะไปอยู่กับเขา ถ้าเธอไม่พอใจเธอก็หย่าฉันได้เลยว่าซานฝรั่งพูดขึ้นนะอืมลูกเต้าเราก็โตแล้ว ฉันต้องการมีความสุขยามแก่ ฉันอยู่กับเขา เขาทำให้ฉันมีความสุขในเรื่องบนเตียงได้ เขาช่วยเหลือฉันได้ทำให้ฉันทุกอย่างปาดยายจ๋าเอ้ยพี่ละช็อกค่ะว่าผัวบอกว่าผู้หญิงทำให้ทุกอย่างบนเตียงเนาะอืมนึกว่ามันหมดสภาพที่ไหนมันไปติดใจสาวน้อยทำให้มัน โอ้ยพี่ก็เลยบอกว่าอยากไปไปไปอยู่กับเขาน่ะลองไปดูซักตั้งสิ ถ้าเธอนะคะไม่มีเงินให้เขาเยอะเขาจะอยู่กับเธอไหม สุขภาพร่างกายเธอก็ไม่ค่อยดีไปเลยไปฉันจะอยู่ที่นี่กับลูกอยู่บ้านนี่แหละอยากไปไปเลยเขาก็ยิ้มถูกใจ แล้วเธออืมไม่จำเป็นต้องหย่ากับฉันหรอกนะฮะเนาะ ฉันจะให้เธอไปทดลองอยู่กับผู้หญิงคนนั้นเลย คนแก่อย่างเธอใครจะอดทนได้เหมือนฉันไปเลยนะฮะก็บอกแค่นั้นแหละเนาะ เงินแล้วก็กลับไปใหม่นะคะทีนี้พอแกก็ไปนะยิ้มถูกใจ คนแก่อย่างเธอ ไปเลยบอกแค่นั้นนะคะไปอยู่ได้สามเดือนรอบแรกแกก็ เที่ยวไปแบบนั้นเที่ยวไปแบบนั้นอยู่สองปี เที่ยวไปแบบนั้นอยู่สองปีเต็มๆและแกก็เริ่มไม่สบายไปรักษาสุขภาพที่ไทยต้องจ่ายเงินอืมก้อนนะคะมาเบิกทีหลังเงินเริ่มติดขัดผู้หญิงเริ่มเบื่อเออต้องดูแลคนป่วยตัวแกก็ต้องใช้เงินดูแลตัวเองกลับมาหวังจะมาเบิกเงินแล้วจะกลับไปไทยใหม่อืมใจผู้เฒ่าเนาะหลงเด็กน้อยนะคะพอกลับมาไม่นานหมอก็แจ้งว่าแกเป็นโรคมะเร็งและต้องรักษาอยู่ที่นี่อ่าแกใจเสียอยากกลับไปหาผู้หญิงก็กลับไปไม่ได้แต่ก็ส่งเงินให้เขานะ พี่ก็ปล่อยเพราะเป็นเงินเดือนของแกจนถึงวันสุดท้ายแกป่วยนอนโรงพยาบาลไม่นานแกก็เสีย สุดท้ายก่อนตายแกก็ยังส่งเงินให้ผู้หญิงคนนั้นประมาณ สองหมื่น บาทดูดูนะคะเออเหมือนจะห่วงเขามากแต่พี่ก็ไม่ยุ่งเพราะเราใช้เงินคนละกระเป๋ากันมาพักใหญ่ละเป็นสิบปีแล้วและพี่ทำงานมีเงินเป็นของตัวเองแกมาเสียตอนต้นปีพ.ศ. สองพันยี่สิบสาม พี่อยู่ที่นี่ตอนนี้กินเงินเดือนแม่ไม้นะคะก็ได้เยอะอยู่นะอืมได้ หนึ่งพันหกร้อย ยูโรนะบ้านทุกอย่างก็เป็นของพี่เรามีลูกด้วยกันหนึ่งคนอืมแล้วลูกสาวที่ติด มาจากเมืองไทยกับพี่ก็มีหลานให้พี่เลี้ยงปัจจุบันอยู่สบายพี่เพิ่งไปเมืองไทยมากับลูกหลานมีความสุขจ้าไปเที่ยวไทยเนาะที่ภูเก็ตพ่อแม่ของพี่ไม่อยู่แล้วส่วน อ่าที่เหลือน้องชายช่วยเหลือน้องชายบ้างแรกๆให้เยอะอยู่เดี๋ยวนี้ก็ปล่อยเขาไปแล้วพี่อยู่ที่นี่เลี้ยงหลานลูกสาวลูกของลูกสาวอืมของพี่นะคะลูกชายพี่ก็เป็นลูกครึ่งเนาะยี่สิบเอ็ดปีละเขาก็เรียนอยู่บอกเลยตั้งแต่สามีเสียไปสบายใจมากถึงแม้เราจะทำใจได้ปล่อยผัวไปแต่มันก็เจ็บลึกๆอยู่ในใจผู้หญิงอย่างเราเนาะอืมพี่ไม่ไปโทษใคร เพราะว่าพี่ก็ไม่ป้องกันในตอนนั้นและไม่คิดไม่ฝันว่าแกจะหื่นยามแก่นี่แหละจ้าเรื่องราวของพี่พี่เอามาเล่าสู่กันฟังเป็นวิทยาทานอย่าได้คิดอย่าได้ฝันว่าสามีหมดสภาพกับเรานะคะมันจะไม่มีอารมณ์กับคนอื่นมีอยู่จริงลืมบอกไปสามีพี่ เจ็ดสิบหกปีตอนแกเสีย เนาะเราได้ อยู่ด้วยกันตอนเจอกันห้าสิบห้านะคะอืมตอนแกตายอยู่ร่วมกันยี่สิบห้าปีเต็มตอนนี้เออติดผู้หญิงอยู่สองปีนะคะติดผู้หญิงอยู่สองปีแล้วก็กลับมารักษาตัวอยู่กับพี่หนึ่งปีแล้วก็มาเสียหมดเวรหมดกรรมกันตอนนี้ไม่คิดอะไรมากมายพี่มาย้อนนึกว่าพี่อยากให้สามีอยากให้สามีวันนั้นอืมอาจจะต้องแบ่งถ้าพี่หย่า ให้สามีวันนั้นอาจจะต้องแบ่งบ้านคนละครึ่งคงจะไม่ได้มีบ้านอยู่เหมือนตอนนี้คิดถึงวันนั้นพี่คิดถูกจริงๆสวรรค์มีตาฟ้าประทานให้พี่เป็นคนชนะเพราะพี่ไม่ได้ทำผิดกับเขาสุดท้ายเขาก็ได้กลับมาสิ้นใจตายกับพี่แล้วพี่ก็ดีอืมนะอยู่บ้านนี้พร้อมกับลูกจนถึงทุกวันนี้ยายจ๋าเอ้ยเรื่องพี่ก็มีแค่นี้แหละขอบคุณนะที่ให้พี่ได้ระบายและพี่ก็ฝากเอาเรื่องนี้เนาะเรื่องของพี่ไปเล่าสู่กันฟังให้เตือนสติสาวๆอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะคะถึงแก่แล้วก็มีอารมณ์ถ้าไปเจอกินใหม่พะนะพี่น้องโอ้โห จริงนะเนี่ยคิดถูกนี่อีกข้อหนึ่งนะยายจ๋าถ้าแก่ไปนะคะยายจ๋าเคยพูดแล้วเนาะก่อนจะมาเจอเรื่องนี้ เออถ้าสมมตินะชีวิตสาธุบุญบุญกรรมอย่าสร้างต่อกันอย่าได้มาใกล้มากายกันเลยเนาะเออเงินทองในกระเป๋าเขาเป็นของเขานะสมมติว่ามาเกมาเฮ่มาติดผู้หญิงยามแก่เฒ่าเนี่ยยายจ๋าบอกเลยยายจ๋าไม่เอาใบหย่านะฮะ ยายจ๋าจะเอาใบเซ็นมอบบ้านให้ <laughs> อย่างของคุณพี่นี่ไปเถอะเอาไปลองเลยแก่แล้วมันจะอยู่ได้ทนขนาดไหนไม่มีเงินใครจะเอาใช่ไหมท้าทายแต่บอกเลยความเจ็บปวดมันตกอยู่ผู้หญิงเนาะแต่ก็ทำใจคิดถูกมีสตินะเออติดหญิงอยู่สองปี อ่าเงินน่ะมันเป็นเงินเดือนเขาเนาะ จะไปใช้จะไปเติมความสุขก็ช่างเหอะ แต่ส่วนที่เราครองราชย์เราถือไว้อ่าก็คือบ้านนะ แล้วก็ลูกที่นี่นะคะเอออืมได้สติมีสติมากๆ ขอบคุณเรื่องราวของคุณพี่นะคะ ที่ส่งมาให้เนาะเราก็ไม่ได้เอ่ยชื่อเสียงเรียงนาม แล้วก็ไม่ได้แจ้งประเทศด้วยนะคะก็ขอให้ทุกคนให้พี่ๆมีความสุขนะ คิดถึงความทุกข์มันผ่านพ้นมาได้แล้ว พี่ก็เข้มแข็งมากๆ และมีสติมากๆก้าวข้ามจนชนะ อืมคำว่าสวรรค์มีตา เราไม่ได้ทำผิดกับใคร สุดท้ายทุกอย่างก็เป็นของเราอันเนี้ยจริง แต่ความอดทนหลายๆคนจะได้เหมือนเจ้าของเรื่องนี้ไหม เราก็ต้องมาเช็คตัวเองนะคะทุกคน ตัวเราจะทำได้ไหม ปล่อยผัวไปนะคะแล้วยืนอยู่ตรงนี้ สุดท้ายป่วยกลับมา ก็มารักษา อืมกรรมรับไม่นานหนึ่งปีเสียหนีเนาะอืมก็ได้รับเงินเดือนไม่ไม่แล้วก็ส่วนที่เหลือเป็นของเมียและลูก โอ้ย ว่าแล้วก็ไปพี่น้องขาสารพัด เนาะปัญหาของชีวิตเมียฝรั่ง ใครคิดเห็นเป็นยังไงเสริมเติมให้ด้วยนะคะทุกคน